สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็จะมาลองนะครับวิเคราะห์นะครับโปรเจกต์ Top Secret ของพี่เบียร์ใบหยกกันครับว่าแล้วนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นนะครับผมขอเท้าความกลับไปก่อนว่าโปรเจกต์ Top Secret หรือว่ารถ Top Secret คันแรกของพี่เบียร์ใบหยกนะครับเริ่มมาได้ยังไง ก็คือถ้าเกิดทุกคนนะครับยังจำกันได้นะครับ เมื่อประมาณ 5 หรือ 6 ปีที่แล้วนะครับช่วงก่อนโควิดนิดนึงรวมถึงช่วงโควิดด้วยเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยจำได้ไหมครับว่าราคารถนะครับโดยเฉพาะรถ JDM นะครับในยุค 90 เนี่ยราคาเนี่ยเขาเรียกว่าพุ่งนะครับถือว่าทะลุเพดานกันเลยทีเดียว แต่ว่ารถนะครับสเปครถที่ราคาสูงมากๆในตอนนั้นเนี่ยมันจะเป็นรถเขาเรียกว่ารถ standard นะครับยิ่งเดิมยิ่งเก่าเก็บยิ่งเดิมราคายิ่งสูงนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยพอราคาไปไกลเนี่ยพี่เบียร์เขาบอกว่าเอ๊ะเรามาทำอะไรกันดีกว่าที่ให้มันเหมือนกับว่า แตกต่างออกไปนะครับแล้วก็อาจจะสนุกมากขึ้นเราก็ลองหาข้อมูลกันไปกันมาก็ไปสะดุด ตาที่ ของสำนักแต่งนะครับที่ชื่อว่า Top Secret ของคุณลุงนากาตะนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่า Top Secret เนี่ยนะครับยังเป็นสำนักถึงทุกวันนี้นะครับที่เจ้าของสำนักหรือคุณลุงนากาตะเนี่ยยัง ลงมือทำรถทุกคันด้วยตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอ้ยสะดุดตา เรียกว่าเฮ้ยเรามาทำกันเถอะ มาลองทำโปรเจกต์ของ Top Secret กันเถอะนะครับซึ่งคอนเซปต์ของพี่เบียร์ก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือว่าอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ part ทุกอย่างต้องใช้เป็นของแท้เท่านั้นนะครับถ้ามีมือหนึ่งเราซื้อมือหนึ่งถ้าไม่มีมือหนึ่งเราก็ต้องไปหามือสองแต่ขอเป็นของแท้เท่านั้นอันนี้ผมเห็นด้วยมากๆนะครับในส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมคิดว่าการที่เราซื้อหรือว่าสนับสนุนนะครับอุปกรณ์หรือว่าชิ้นส่วนหรือ part ต่างๆที่เป็นของแท้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นเรื่องของราคาหรือว่ามี budget เยอะหรือน้อยอะไรนะครับการที่เราจะคิดค้นอุปกรณ์ขึ้นมาชิ้นหนึ่งนะครับมันต้องมีค่าออกแบบนะครับมีค่าความคิดนะครับมีค่าทดลองมีลองผิดลองถูกค่าพวกนี้รวมถึงค่าพอเราทำผลิตขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ต้องมาลองว่าปลอดภัยไหมใช้งานได้จริงไหม ค่าเวลาพวกนี้มันทำให้ราคาของ part แท้นะครับหรือว่าอุปกรณ์ที่เป็นของจริงเนี่ยของแท้เนี่ยมันสูงกว่าของเทียม โอเคเข้าเรื่องเลยครับกลับมาที่ Top Secret คันแรกของพวกเรานะครับนั่นก็คือ Supra คันนี้ก็คือเชื่อว่าทุกคนก็คงเห็นกันแบบคือเขาเรียกว่าเยอะแล้วนะครับก็คือคอนเทนต์ที่เต็มฟีดอยู่แล้ว ก็คือคันนี้ครับ พอ เราเนี่ยคิดว่าจะทำ Top Secret เนี่ยเราก็ลองถามไปที่ Top Secret ก่อนตอนนั้นเนี่ย พี่เบียร์ก็ยังไม่ได้สนิทกับคุณลุงนากาตะอะไรนะครับก็ลองถามไปว่าเอ้ยมี part ขายไหมเราอยากจะทำแบบนี้ปรากฏไม่มีนะครับเป็นตัวไอ้ GT 300ไอ้ตัว G-Force ตัวใหญ่นะครับ part เนี่ยจะเป็น part เป็นชุดใหญ่ชุดที่มีโป่งหน้าโป่งหลังเลยนะครับไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยลองมาลองหารถในเมืองไทยก็โชคดีมากๆที่รถในเมืองไทยเนี่ยมีรถที่ใส่ part แท้อยู่นะครับเราก็เลยเอารถคันนี้มาเป็นสารตั้งต้นก็เลยว่าจะทำ เหมือนให้ขึ้นมาเหมือนเป็นรถที่คุณลุงนากาตะเคยทำนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็ต้องอันนี้ให้เครดิตกับอู่พี่อ๋อ77เต็มๆเลยนะครับเพราะว่า แกก็เป็นคนทำหมดนะครับทั้ง ไส้ในแล้วก็ตัวถึงอุปกรณ์ด้านนอกนะครับการจูนการติดตั้งการปรับแต่งทุกอย่างซึ่งคอนเซปต์ของเราคือไม่มีอะไรคืออยากจะใช้อุปกรณ์ในเครื่องเนี่ยที่เป็นยุค 90 นะครับทั้งเทอร์โบทั้งนู่นทั้งนี่เนี่ยให้เป็นยุค 90 เพื่อให้ feeling เนี่ยมันออกมาเป็นรถแรงระดับพันม้าในยุค 90 ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยรถพันม้าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับเหมือนยุคนี้นะครับยุคนี้นี่คือรถออกใหม่นี่มาแล้วก็ 500-600 ม้าในปกติยุคนั้นเนี่ยรถพันแรงม้าเนี่ยตื่นเต้นมากนะครับเราก็เลยใช้ที่เทอร์โบ T88 นะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นกันอยู่นะครับเราก็ได้ Supra Top Secret คันนี้ออกมานะครับสิ่งที่สำหรับตัวผมนะครับความเป็นส่วนตัวที่ผมคิดว่าทำให้ Supra Top Secret คันนี้เหมือนกับว่าเป็นที่ฮือฮานะครับสำหรับคนอายุเท่าผมนะครับ40 กว่าๆเนี่ยผมคิดว่ามันทำให้ผมเนี่ยย้อนกลับไปนะครับในอดีตว่าแบบเฮ้ยเคยเห็นรถคันนี้ยุคนั้นเนี่ยผมจำได้เลยผมเรียนอยู่ที่อังกฤษนะครับลงจากรถไฟมากันเดินกลับบ้านผ่านร้านหนังสือยุคนั้นนี่ต้องผ่านแผงหนังสือนะครับยังไม่มีคอนเทนต์ออนไลน์ต่างๆไม่มีนะครับต้องซื้อเป็นนิตยสาร คือพอเป็นรถยุค 90 เนี่ยที่มันทำขึ้นมาสำหรับคนที่อายุเยอะอย่างพวกผมเนี่ยมันก็พาเราย้อนกลับไปอดีตนะครับสำหรับพวกน้องๆเห็นแล้วมันคงจะตื่นตาตื่นใจ ผมอาจจะใช้คำนี้ครับว่ารถใหม่เนี่ยสวยนะครับทุกคันที่ออกมาเนี่ยสวยหมดแต่มันขาดเสน่ห์ครับรถเก่าเนี่ยพอยิ่งเวลามันผ่านไปผ่านไปผ่านไปแล้วเรากลับมาได้เห็นอีกครั้งเนี่ยอันนั้นน่ะสำหรับผมอ่ะผมว่ามันคือเสน่ห์ครับซึ่งอันนี้ครับก็ผมคิดว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัว Supra Top Secret สีทองพี่เบียร์เนี่ยเป็นที่ฮือฮานะครับดังนั้นเรามาสรุปย่อๆนะครับในส่วนของ Supra Top Secret ตัวนี้นะครับก็เป็น part ชุดแต่งชุดใหญ่แล้วกันนะครับตัวโป่งหน้าโป่งหลังโป่งชุดใหญ่ซึ่งไม่มีผลิตแล้วนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยเป็น 2JZ นะครับเทอร์โบ T88 เทอร์โบเดี่ยวนะครับแรงม้าเนี่ยเรารีดกันมาได้ที่ 1,000 แรงม้าครับช่วงล่างเนี่ยก็จะเป็น Öhlins นะครับกับอิเคยะฟอร์มูล่านะครับผสมผสานกันโอเคงั้นเราไปต่อกันอีกคันคันที่2นะครับคันนี้ผมบอกเลยถ้าเกิด Supra เนี่ยเป็นเหมือน คลื่นสึนามินะครับที่มาปลุกกระแสรถแต่งจากสำนักแต่งต่างๆเนี่ยเจ้า R34 gtr คันนี้ครับเขาเรียกว่า After Shock ก็คือเป็นคลื่นอันที่2ที่มันแรงกว่ารุนแรงกว่าครับตอนนี้ก็ ไม่รู้คลิปนี้ออกไปก็น่าจะยังมีเห็นอยู่ตามฟีดกันมากมายนะครับหลังจากที่ Supra เนี่ย พี่เบียร์ก็ได้ลองเริ่มรู้จักแล้วคราวนี้เริ่มสนิทกับคุณลุงนากาตะแล้วนะครับคันนี้ผมบอกอย่างนี้ครับว่าคันนี้ เราเนี่ยทำนะครับโดยที่คอนเซปต์ก็คืออยากให้ทำให้เหมือนรถที่คุณลุงนากาตะเคยทำไว้แต่ว่าทุกขั้นตอนนะครับตั้งแต่เริ่มจนถึงจบเนี่ยเราปรึกษาและขอความเห็นโดยที่มีคุณลุงนากาตะเนี่ยเป็นไกด์ เป็นคนคอยคอมเมนต์นะครับคอยแนะนำตลอดทุกขั้นตอนนะครับจุดเด่นๆก่อนละกันคันนี้จุดเด่นอันแรกเลยนะครับก็คือตัวเครื่องนะครับพอเราคุยกันกับคุณลุงนากาตะเนี่ยเฮ้ยเราอยากทำอีกคันเป็น R34 เนี่ยคุณลุงนากาตะบอกว่าโอเค ถ้างั้นเนี่ยไปซื้อเครื่อง N1 มาแต่ให้ซื้อของใหม่เนี่ยเพราะว่า 1 คือมันยังหาซื้อได้อยู่นะครับ 2 ค่าต่างๆเนี่ยมันยังไม่คลาดเคลื่อนนะครับแล้วแกก็ประกอบเครื่องมาให้นะครับ เมื่อประกอบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาหย่อนนะครับที่พี่อ๋อ77 อีกนั่นแหละนะครับซึ่ง R34 เนี่ยผมบอกเลยถ้าเกิดใครเห็นแล้วชอบนะครับแล้วมี R34 อยู่เนี่ย ชุด part เนี่ยยังมีขายอยู่นะครับของแท้จากสำนักเลยนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยทางสำนักเนี่ยก็ยังมีผลิตขายอยู่นะครับอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์มากๆเลยก็คือภายในครับภายในเนี่ยนะครับคุณลุงก็นะครับเอาเบาะ เป็น bucket seat นะครับแล้วปักเป็นโลโก้เขียนว่า Top Secret เป็นโลโก้เก่าด้วยนะครับก็คือตรงยุคกับตัว R34 ตรงนั้นเนี่ยอันนี้คือเท่มากๆเลยนะครับฐานเบาะเนี่ยเป็น X Recaro นะครับ SPGN นะครับ SPGN ก็คือจะเหมือนกว้างกว่า SPG หน่อยก็จะนั่งง่ายกว่านั่งสบายกว่าหน่อยนะครับภายนอกก็อย่างที่เห็นกันอยู่ว่าซุปเปอร์สวย นะครับถ้าเกิดสรุปคัน R34 ง่ายๆเนี่ยก็คือทีเด็ดเนี่ยอยู่ที่เครื่องนะครับเป็นเครื่อง N1 ที่ประกอบโดยมือคุณลุงนากาตะเองเลยนะครับแล้วเราก็ใช้เทอร์โบ T88 นะครับหย่อนแล้วก็ ทำเก็บรายละเอียดหรือปรับแต่งโดยอู่พี่อ๋อ77นะครับคันนี้คุณลุงเนี่ยบอกว่าให้รีดแรงม้ามาสักประมาณ 750 800 ก็พอแล้วนะครับแต่พี่เบียร์ใบหยกก็แน่นอนครับดื้อก็กดไป 900 มาครับนะปัจจุบันตอนนี้นะครับช่วงล่างก็เหมือนเดิมครับเป็น Öhlins กับอิเคยะฟอร์มูล่านะครับผมอันนี้ก็คือคันที่ 2 คันที่ 3 ครับคันนี้ส่วนตัวผมนะครับผมบอกเลยว่าผมแอบมีใจให้เยอะมากเลยครับ คันนี้ก็คือ 350Z นะครับที่เป็นเวอร์ชัน Top Secret คันนี้เนี่ยตอนแรกที่เรา มองกันว่าเอ้ยเราจะทำคันไหนเพิ่มดี คือผมก็แอบเชียร์คันนี้อยู่แล้วเพราะผมชอบรถตระกูล Fairlady นะครับแต่ว่า ชุด part เนี่ยไม่มีผลิตแล้วไม่มีขายเลยนะครับ ประเด็นก็คือยังโชคดีนะครับที่เราไปเจอคันนี้ที่ตอนนั้นเนี่ยคันนี้เป็น complete car ที่คุณลุงนากาตะเนี่ยเคยทำไว้นะครับแล้วก็มีคนไทยเนี่ยนำเข้ามาทั้งคันนะครับในตอนนั้นคุณลุงเนี่ยเขาทำไว้เนี่ย ให้กับบริษัทORC คือบริษัทที่ผลิตคลัชนะครับซึ่งเป็นคลัชที่คุณลุงนากาตะแกใช้ตลอดนะครับตามรถ Top Secret เนี่ยก็จะเห็นสติกเกอร์ ORC ซึ่งพอได้มาเนี่ยเราก็เป็นเอาไอ้ตัวนี้เอาคันนี้ครับเป็นสารตั้งต้นนะครับแล้วก็ ค่อยๆเริ่มไปคันนี้ก็เหมือนกับตัวคัน R34 ครับคือระหว่างทางเนี่ยเราก็จะปรึกษานะครับแล้วก็จะ คุยกับคุณลุงนากาตะตลอดนะครับอันที่ตอนนั้นคุณลุงทำมาเนี่ยเป็นเครื่อง VQ นะครับคือเครื่อง 350 Z แล้วติด supercharge มาเลยเบิ่มเลยครับนะครับวางอยู่บนหัวแบบต้องตัดฝากระโปรงกันเลยแล้วซึ่งสไตล์พี่เบียร์พี่ยศเนี่ยก็บอกว่าอยากให้มันมีลูกเล่นหน่อยซึ่งตอนนี้ เครื่องเนี่ยน่าจะเป็น VQ นะครับเครื่องเดิมแต่จะเป็นลิ้นเดี่ยว2ลิ้น เทอร์โบ supercharge หรือทั้งเทอร์โบหรือทั้ง supercharge หรือแม้แต่จะยิงในตัดเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็คือยังไม่สรุปแล้วก็ด้วยความที่ชุดแต่งของ Top Secret นะครับมันทำให้หน้ายาวๆนะครับ Fairlady เนี่ยเสน่ห์ของเขาเนี่ยเขาเรียกว่ามันจะมีชุดแต่งเขาเรียก G-Nose นะครับซึ่ง 240Z เนี่ยรุ่นแรกเนี่ยมี G-Nose นะครับหน้ามันจะยาวๆแล้วก็มีมาคันนี้แหละครับที่ใส่ชุดแต่ง Top Secret เนี่ยแล้วมันเหมือนกับว่าเป็น ทำให้ดูเป็น G nose นะครับดูหน้ายาวผมชอบมากเลยครับโอเคหลังจากคันนี้นะครับอีกคันหนึ่งก็คือS15 นะครับ Silvia Nissan S15 คันนี้คอนเซปต์ไม่มีอะไรครับคอนเซปต์ตอนนั้นเนี่ยคุณลุงนากาตะเนี่ยเคยทำSilvia S15 นะครับ ไว้สำหรับการแข่งขัน Formula Drift นะครับหรือว่า D1 ที่ญี่ปุ่นนะครับซึ่งคอนเซปต์ของ S15 เนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับเราก็บอกว่าเฮ้ยเราจะทำให้เหมือนรถ Drift ทั้งหมดเลยนะครับจุดที่ยากก็คือ Body Part เนี่ยจะมีขายแค่กันชนหน้าและกันชนหลังนะครับซึ่งยังมีขายอยู่นะครับของ Top Secret เพียงแต่ว่าตอนที่เป็นรถ Drift เนี่ยมันมีโป่งหน้าโป่งหลังด้วยซึ่งอันนี้มันไม่มีขายแล้วนะครับเราก็เลยต้องกว้านหากันอันนี้หายากมากๆบอกเลยว่าหายากมากครับพี่ยศนี่ปวดหัวไปหลายวันหลายหลายอาทิตย์แหละครับนะครับสุดท้ายก็โชคดีที่เราได้นะครับตามคอนเซ็ปต์พี่เบียร์เดิมก็คือใช้ทุกอย่างเป็นของแท้นะครับ พอได้มาเนี่ยเราก็ตามขั้นตอนนะครับเราก็ค่อยๆอัปเดตแล้วคุยกับคุณลุงไปซึ่งแกก็เปิดว่า แกก็แอบมีความคิดว่าอยากจะเอาเครื่อง RB เนี่ยไปลงในS Chassis นะครับก็คือไม่ว่าจะ S13 14 15 มาหลายครั้งแล้วเหมือนกันแต่ว่าไม่มีเวลาทำ เมื่อคุณลุงเปรยมาอย่างนี้แน่นอนครับพี่เบียร์ก็สนองให้เพราะฉะนั้นรถคันนี้ก็เลยเรียกว่าได้อานิสงส์นะครับก็มีคนเสนอมีคนสนองเนี่ยคุณลุงก็บอกโอเคถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวลุงประกอบเครื่อง RB ให้เลยนะครับซึ่งคันนี้ก็เลยถือว่าเป็นS15 นะครับที่จะวางเครื่อง RB26 นะครับที่ประกอบโดยคุณลุงนากาตะนะครับ ช่วงล่างเนี่ยก็แน่นอนครับอาจจะเป็น Öhlins กับอิเคยะฟอร์มูล่านะครับสูตรเดิมเพราะว่าเราใช้สูตรนี้แล้วเรารู้สึกเราชอบแล้วมันเหมาะกับถนนเมืองไทย นะครับอันนี้ก็คือ S15 นะครับคันต่อไปครับคันนี้ผมใช้คำว่าน่าจะเป็นรุ่นใหญ่ใจถึงนะครับคันนี้ก็คือ R35 นะครับ ใน Top Secret เนี่ยผมบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าณปัจจุบันนะครับR35 เนี่ยคือเหมือนกับว่าเป็นรถเรือธงนะครับที่ยังมีผลิตของออกมาเพื่อตอบสนองนะครับทั้งชุดแต่ง ทั้งของเพิ่มประสิทธิภาพเล็กๆน้อยๆนะครับยังมีขายอยู่นะครับแล้วก็ยังเป็นรถที่แบบเหมือนยังพัฒนาอยู่ R35 เนี่ยเอาไปวิ่งในสนามวงแหวนนะครับเพื่อเอาความเร็วสูงสุดคันนั้นเนี่ยเป้าหมายแกตั้งไว้ที่400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ชุด part ที่แกพัฒนาสำหรับ R35 เนี่ยเน้น ระบบ Aerodynamic นะครับการให้ลู่ลมนะครับแล้วก็แข็งแรงมากๆเพราะว่าคันนี้คือคันที่จะวิ่งในระดับ400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งแน่นอนครับเราก็มีพี่เก่งนะครับถือว่าเป็นผู้ใหญ่รุ่นใหญ่ใจถึงเนี่ยก็เลยอ่ะไหนๆไม่รู้ว่าโดนของหรือว่าโดนมนต์ดำหรือโดนอะไรก็ตามนะครับ ไปซื้อรถป้ายแดงมาเลยนะครับแล้วก็มาสั่งชุดแต่งนะครับสั่งของแต่งทั้งหมดเท่าที่มีอยู่นะครับแล้วก็จะมาพ่นสีทองมาทำมาขับด้วยกันชุดแต่งเนี่ยผมบอกเลยครับหล่อมากๆแล้วก็พอเสร็จออกมาแล้วเนี่ยผมว่ามัน มันสวยมากครับ แล้วจริงๆว่าไม่ต้องสีทองก็ได้นะครับคันนี้ผมเห็นสีเทาก็เคยเห็น สีขาวสีดำก็เคยเห็นที่ญี่ปุ่น ผมว่ามันก็สวยหมดเลยนะครับพอใส่ชุดแต่งมันจะดูโหดมากๆเหมือนโอเคคันสุดท้ายครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครลับนะครับคันนี้ก็คือ Nissan Silvia s14 ครับเพราะที่มันโด่งดังเนี่ยก็ถ้าทุกคน Google เนี่ยก็คือจะเห็นอยู่ว่ามันมีรายการก็คือไอ้หนังสือ Max Power ของอังกฤษเนี่ยครับ ยอมบินนะครับไปขอถ่าย ซึ่งคันนี้เราก็ จะทำตามคอนเซ็ปต์นี้เลยครับ ว่าเป็นเครื่อง ใช้เครื่อง SR เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราก็ถือว่าโชคดีมากที่คุณลุงก็ช่วยแนะนำให้ก็คือเครื่อง s14 คันนี้ทีเด็ดอยู่ที่ว่าเครื่องทั้งตัวนะครับ ถูกส่งไปที่โทเม่ญี่ปุ่นนะครับ เพื่อประกอบนะครับตามสเปคที่คุณลุงนากาตะแจ้งมานะครับ อันนี้ก็คือเป็น s14 สีทองถือว่าเป็นตัวละครลับเลยครับ แล้วผมบอกเลยว่าแอบมีเสน่ห์ผมเห็นแล้วแอบสวยแอบขนลุกเหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็คือเบื้องต้นนะครับรถโปรเจกต์ Top Secret ของพี่เบียร์ใบหยกนะครับ ผมก็ขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับว่าโปรเจกต์ Top Secret ทุกคันเนี่ยพี่เบียร์เนี่ยจะเป็นคนคุยตรงกับคุณลุงนากาตะเองนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกครับคุณลุงก็จะช่วยแนะนำแล้วก็หลาย ๆ อย่างเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงนะครับตามหน้างานเพื่อให้เหมาะสมในการใช้ งานได้จริงนะครับ แล้วก็เหมือนกับว่า save ทั้งรถแล้วก็คนขับนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลบางอย่างเนี่ยที่เราเสนอไปในคลิปนี้นะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าเกิดเหมือนกับว่าเราทำออกมาแล้วมันไม่เหมาะก็อาจจะมีการมีปรับมีเปลี่ยนกันบ้างนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เป็นไงครับ โปรเจกต์ Top Secret ของพี่หยกยังไงนะครับ อันนี้ก็ลองติดตามกันต่อไปครับ ผมเองก็เป็นหนึ่งคนนะครับที่ชอบแล้วก็แอบติดตามตลอดนะครับ แล้วใครชอบคันไหนในโปรเจกต์ 6 คันของพี่เบียร์ใบหยกก็ลองคอมเมนต์กันได้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ